สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคน แต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ในหลายเรื่องนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสที่จะเริ่มต้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นอัศวินถ้วยนะครับวันนี้เรื่องของความรอบคอบ การพิจารณาการที่จะคิดทบทวนเรื่องที่เป็นการงานหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์อะไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ต้องรอบคอบดูแลจัดการบริหารสร้างงานสร้างอาชีพทั้งหลายทั้งปวงด้วยต้องระวังตรวจสอบดีๆบางเรื่องเหมือนกับว่าจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่ก็ต้องอาศัยเวลานี้แหละทบทวนไว้ก่อนเพื่อที่เราจะได้มั่นใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นแฮงแมนนะครับเป็นคนแขวนคอมีสถานการณ์บางอย่าง ที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะครับการดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทจึงเป็นส่วนสำคัญสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเวลาเจออุปสรรคเวลาเจอปัญหาเวลาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับท่านจะสามารถ รับมือได้ทันเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้นะครับบางคนเปลี่ยนงานอย่างรวดเร็วบางคนมีเหตุจะต้องย้ายที่อยู่ที่อาศัยอย่างรวดเร็วบางคนพลิกจากสถานการณ์หนึ่งไปสู่เหตุการณ์หนึ่งอย่างที่ไม่รู้ตัวมาก่อนก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ไม้เท้าเรื่องของการเริ่มต้นการสานต่อการงานการเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จยังมีโอกาสนะครับแม้ว่าท่านอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่จะพลิกชีวิตได้แต่ว่าเรื่องของโอกาสยังมี ท่านสามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้เจรจาตกลงทำสัญญาการงานใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ได้หรือไม่ก็ทำงานที่ทำอยู่แล้วให้พุ่งไปข้างหน้าได้และมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินไม่ว่าจะเป็นค่าตอบแทนเงินลงทุนใหม่ๆเข้ามารวมทั้งโอกาสของความรักก็เข้ามาในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น9ถ้วยวันนี้มีกิจกรรมมีเรื่องราวที่จะต้องเจอคนเยอะๆนะครับซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ดีนำโชคลาภมาให้ได้เหมือนกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้องระวังเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะพลิกเปลี่ยนสถานการณ์แบบรวดเร็วเหมือนกันนะครับฝากไว้ทำอะไรวันนี้ไม่ประมาทรอบคอบจะเป็นผลดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่ควรจะ ระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่พลิกเปลี่ยนอย่างรวดเร็วแล้วจะพลิกชีวิตของท่านจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งได้อย่างไม่ น่าเชื่อก็เป็นไปได้นะครับวันนี้การงานการเงินความรักยังมีโอกาสที่จะฟื้นฟูเริ่มต้นสานต่อและประสบความสำเร็จได้นะครับรวมทั้งการพบปะกับผู้คน จะทำให้เกิดโชคลาภและก็นำสิ่งดีๆมาให้แต่ก็อย่าลืมนะครับทำอะไรวันนี้ต้องรอบคอบนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้งานดีเงินดีชีวิตทิศทางเริ่มดีขึ้นแต่ว่ายังมีบางจุดที่อาจจะเป็นเรื่องที่ท่านกำลังกังวลหรือว่ามีความเครียดอยู่ด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเรื่องของบุคลิกภาพมราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้ พี่น้องชาววันจันทร์ที่เป็นสุภาพสตรี ท่านจะโดดเด่นเวลาที่ทำงานอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆนะครับงานเพื่อความบันเทิงงานที่มันมีการสื่อสารการประชาสัมพันธ์การที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามในวันนี้ท่านจะโดดเด่นสร้างงานสร้างอาชีพได้เป็นที่น่าประทับใจของคนด้วยนะครับเงินดีตามมาด้วยนะครับแต่ว่า ท่านจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดเวลาอยู่คนเดียวรวมทั้งปัญหาของความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นชาริออตนะครับวันนี้เป็นบุคลิกของสุภาพบุรุษชาววันจันทร์นะครับวันนี้เข้มแข็ง มุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จนะครับมีงานเข้ามามีเรื่องราวต้องแก้ไขต้องจัดการมีการเดินทาง บางคนเปลี่ยนงานบางคนย้ายที่อยู่ที่ทำงานด้วยแต่สิ่งนี้จะเป็นบุคลิกออกมาสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ท่านจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ดีเยี่ยมด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น1เหรียญเส้นทางของการเงินวันนี้ดีขึ้นนะครับรายรับรายได้เริ่มดีขึ้นคนที่รอคอยเงินจะมีโอกาสได้รับเงินนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นThe Fool นะครับ The Fool คือบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนย้ายงานบางคนที่อาจจะเน้นไปที่งานที่เสร็จเป็นชิ้นๆนะครับคือไม่ทำอะไรที่มันอยู่กับที่นานๆเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีเรื่องราวของความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านนะครับเปลี่ยนแปลงงานสร้างงานสร้างอะไรใหม่ๆให้ดีขึ้นกว่าเดิมก็เรื่องของบุคลิกภาพของสุภาพสตรีด้วยนะครับวันนี้อาจจะโดดเด่นเวลาที่ทำงานอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆแต่เวลาอยู่คนเดียวจะมีปัญหาความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวจุดเด่นคือเรื่องของการเงินรายได้จะเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับวันนี้เงินดีความรักยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักการงานจะมีความมั่นคงนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้จะมี ความสำเร็จมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับงานจะดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการงานได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะมีส่วนส่งให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับเงินดีงานดีชีวิตดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันอังคารเป็น Hermit นะครับนักบวชผู้ที่จุดแสงสว่างจุดประกายความหวัง ให้กับชาววันอังคาร สำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความมืดมัวของชีวิตนะครับท่านมีโอกาสที่จะพบแสงสว่างมีโอกาสที่จะเจอทางเดินที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับบางทีก็จะสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญแล้วก็จะได้รับสิ่งตอบแทนปรากฏเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับบางทีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ข้อแนะนำให้แนวทางให้ความช่วยเหลือแล้วจะดีขึ้นนะครับโอกาสต่างๆก็จะตามมาจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น9เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับมีรายรับมีรายได้มีเงินที่หมุนเข้ามาตลอดสุภาพสตรีชาววันอังคารยังมีจุดเด่นอยู่ที่ความเชื่อมั่นในตัวเองสร้างงานสร้างอาชีพได้และก็มีความพอใจที่ได้ทำอย่างนี้ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้าเรื่องของความช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานตามบทบาทตามหน้าที่ของแต่ละคนนะครับวันนี้จะมีส่วนส่งให้ท่านได้สร้างอาชีพเกิดความมั่นคงต่อไปหรือไม่เกิดความภาคภูมิใจตามบทบาทของตัวเองแต่ละท่านแต่ละคนด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น7ไม้เท้าเรื่องของโอกาสดีอยู่ที่การงานนะครับมีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกกติกาใดๆก็ตามท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับผลที่น่าพอใจนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการงานยังมีความโดดเด่นยังมีความมั่นคงตามบทบาทตามหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคนอยู่นะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะมีโอกาสแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นการเงินก็จะดีมั่นคงต่อไปนะครับแต่เรื่องของความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวนะครับหรือไม่ท่านอาจจะพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับจุดดีจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีมีเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่ายังมีจุดที่ควรระวังอย่างมากๆเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น The World นะครับ The World คือโอกาสบรรยากาศใหม่ๆที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันพุธนะครับการงานจะดีขึ้นคนที่รอคอยงานไม่ว่างานประจำงานหลักงานรองอาชีพเสริมอาชีพอิสระ เริ่มดีขึ้นนะครับจะมีบรรยากาศของการงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับจะมีความรุ่งเรืองมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นรวมทั้งโอกาสของคำว่าความรักสดใสเข้ามาเป็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วน่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น6ไม้เท้า ขออภัยนะครับเป็น6ถ้วย6ถ้วยคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องชาววันพุธครับท่านมีโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการงานได้งานบางส่วนบางเรื่องอาจจะมีอุปสรรคยุ่งยากลำบากใจแต่วันนี้ท่านสามารถจัดการแก้ไขได้และงานก็จะดีเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ว่างานที่ประจำทำอยู่แล้วหรือว่าอาชีพเสริมก็จะหมุนเข้ามาตลอดมีการค้าขายมีการลงทุนมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาตลอดในช่วงนี้เส้นทางของการเงินก็จะดีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการค้าขายใดๆก็ตามรวมทั้งโอกาสดีในการที่ท่านจะได้รับเงินจากส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้มาด้วยนะครับความรักเริ่มกลับมาดีนะครับบางคนอาจจะขัดแย้งทะเลาะกันหรือว่าพลัดพรากจากกันไปนานๆวันนี้มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันเข้าใจกันได้นะครับรวมทั้งจะได้รับของฝากของที่ระลึกที่น่าพอใจด้วยครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3พี่น้องชาววันพุธครับเป็นหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นงานเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับสำหรับคนที่รอคอยโอกาสวันนี้เป็นวันที่ดีๆเหมาะแก่การเริ่มต้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น Tower นะครับ Tower คือจุดหักเหเรื่องที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องชาววันพุธจะทำอะไรวันนี้ต้องไม่ประมาทด้วยนะครับการเดินทางการที่จะไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังมีสตินะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พุธนะครับวันนี้มีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับงานก็จะมีเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ความรักเริ่มดีขึ้นการเงินดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้อาจจะมีจุดเปลี่ยนจุดหักเหจุดที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นมาด้วย พี่น้องชาววันพุธควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จุดเด่นยังเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวัง ก็ยังมีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น7ดาบพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ7ดาบคือ ข้อแนะนำแนวทางคำเตือนไว้ก่อนนะครับบางทีวันนี้ท่านอาจจะเจอปัญหาที่มีความเดือดร้อนขึ้นมาเพราะคนนะครับการแสดงความคิดเห็นการพบปะกับคนหรือว่าการทำงานร่วมกับคนบางทีอาจจะเกิดปัญหาได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใจเย็นๆเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ขอให้ ยึดหลักของความถูกต้องและก็ต้องมีเหตุผลใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชินีไม้เท้านะครับเรื่องของการงานนะครับยังมีความโดดเด่น มีโอกาสที่จะพัฒนามีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงต่อไปวันนี้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เรื่องของการงานจะได้รับความสำเร็จนะครับงานก็จะเติบโตต่อไปตามบทบาทตามหน้าที่ที่ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น4ไม้เท้าเป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือการเปลี่ยนแปลงค่อยๆเป็นค่อยๆไปการศึกษาเรียนรู้แล้วก็พยุงตัวเองให้ผ่านพ้นอุปสรรคยังมีโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคจะค่อยๆแก้ไขได้สำหรับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็จะได้รับการดูแลรักษาคลี่คลายปัญหาแบบไปอย่างช้าๆนะครับวันนี้ต้องใจเย็นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้ งานดีงานเยอะงานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับก็จะมาจากหลายทางแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องจัดการจัดสรรบริหารด้วยความรอบคอบนะครับรวมทั้งการดูแลสุขภาพไม่หักโหมจนเกินไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้จุดเด่นคือเรื่องของการงานงานเยอะงานมากงานเกิดการเปลี่ยนแปลงมั่นคงขึ้นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เกี่ยวกับการงานจะได้รับความสำเร็จนะครับแต่มีเรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของคนที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับท่านได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับวันนี้รอบคอบระมัดระวังป้องกันในส่วนนี้รวมทั้งปัญหาสุขภาพนะครับวันนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาของการดูแลสุขภาพคลี่คลายค่อยๆแก้ไขดูแลรักษาฟื้นฟูสุขภาพนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปจะทำงานอะไรก็ตามวันนี้ทำงานแบบดูตัวเองด้วยนะครับคือไม่หักโหมจนเกินไปนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ยังมีดวงจักรพรรดิ ดวงของคนที่มีโอกาสจะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับก้าวไปสู่ความมั่นคงพลิกวิกฤตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับมีอำนาจชื่อเสียงบารมีด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะมีอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2เหรียญนะครับวันนี้เรื่องของรายจ่ายมาก่อนนะครับ วันนี้มีเรื่องต้องจ่ายมีเหตุจำเป็นต้องจ่ายเงินด้วยต้องดูแลต้องบริหารการเงินไปก่อนนะครับไม่ว่าเส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรก็ตามวันนี้รายรับมีรายจ่ายมาต้องดูแลต้องจัดการนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็นดวงของจักรพรรดินะครับจักรพรรดิคือคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้การงานจะเติบโตมั่นคงรุ่งเรืองขึ้นมีหน้าที่มีความสำเร็จมี ความรุ่งเรืองในชีวิตของการงานนะครับรวมทั้งมีบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับวันนี้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะได้รับโอกาสดีนะครับใครที่รอคอยงานอยู่วันนี้จะสมหวังเส้นทางของการเงินนะครับแม้ว่าจะมีรายจ่ายเยอะแต่โอกาสดีที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยนะครับมีเยอะขึ้นมาเหมือนกันความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีหลายๆคนนะครับกำลังมีความรักกับชาวต่างชาติซึ่งก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพี่น้องชาววันศุกร์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับเป็นเรื่องของความมุ่งมั่น การแก้ไขปัญหาการสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญรวมทั้งการแก้ไขปัญหาของเด็กๆลูกหลานบริวารของท่านก็ยังเป็นส่วนสำคัญในวงจรชีวิตด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็น5เหรียญนะครับ5เหรียญคือเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์ที่ท่านอาจจะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บริหารการเงินด้วยความรอบคอบนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้เส้นทางดวงดีนะครับมีดวงของจักรพรรดิมีดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆเติบโตมีหน้าที่มีความรุ่งเรืองในการงานมีอำนาจวาสนาบารมีมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก การเงินก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับรวมทั้งโอกาสความรักหลายๆคนก็มีความรักที่กำลังไปได้สวยกับชาวต่างชาติในช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีเหตุการณ์มีเรื่องต้องแก้ไขลูกหลานบริวารรวมทั้งมีเรื่องของการเงินที่จะต้องใช้จ่ายมากเป็นพิเศษด้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้มีการศึกษาการเรียนรู้การอบรมการสร้างโอกาสใหม่ๆรวมทั้งจะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือการเงินดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องมีจุดที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ10เหรียญ10เหรียญคือโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับวันนี้การงานจะเติบโตมั่นคงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวนะครับมีการศึกษาเรียนรู้พัฒนาการการจัดการบริหารที่เป็นรูปธรรม โอกาสการเงินก็จะตามมามีโอกาสที่จะได้รับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านจะต้องมีการลงทุนการบริหารการจัดการการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับความรักวันนี้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ดาบ3ดาบคือปัญหานะครับอาจจะเกิดมาจากสภาวะที่เราใจร้อนไปนิดหนึ่งนะครับจะทำอะไรบุ่มบามขาดสติหรือว่าขาดความยั้งคิดได้ง่ายๆอารมณ์ร้อนไม่ดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนี่จุดเด่นนะครับจุดเด่นในการที่เราจะได้รับโอกาสศึกษาเรียนรู้ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆขึ้นในเรื่องของการงานการบริหารการจัดการรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้อบรมพัฒนาตัวเองตามบทบาทตามหน้าที่หรือไม่บางคนก็จะสนใจศึกษาเรียนรู้เรื่องของกิจการทางศาสนาเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือความมุ่งมั่นนะครับวันนี้จะทำอะไรขอให้ศึกษาเรียนรู้มีเหตุมีผลแล้วท่านจะได้รับผลเป็นตามที่ต้องการนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของการที่จะต้องเรียนรู้ศึกษาอบรมพัฒนาการตัวเองให้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงขึ้นแล้วท่านก็จะพบแนวทางที่ดีในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพเติบโตต่อไปด้วยวันนี้ไม่ใจร้อนนะครับ ใจร้อนจะทำให้เกิดความเสียหายเพราะว่าเรากำลังที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองเพื่อก้าวพ้นจากปัญหางานจะดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นและโอกาสของความรักก็จะดีตามมาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับ เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางของชีวิตนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านนี้ก็มาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงในทุกๆด้านนะครับสวัสดีครับ